สวัสดีครับพี่น้องชาวสาธารณสุขจังหวัดอุทัยธานีทุกท่าน ผมนายแพทย์อดิเทพเกรียงไกรวณิชรักษาการตำแหน่งนายแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมป้องกันสสจ.อุทัยธานี ตามที่ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุทัยธานีได้ชี้แจงนโยบายกระทรวงสาธารณสุขยกระดับ 30 บาท plus ขับเคลื่อนนโยบาย 13 ประเด็นไปแล้วนั้น ผมขอเพิ่มเติมรายละเอียดของแต่ละประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงาน และมีประเด็นเร่งด่วนที่ต้องเร่งดำเนินการดังนี้ ประเด็นที่ 1 โครงการพระราชดำริ โครงการเฉลิมพระเกียรติที่เกี่ยวเนื่องกับพระบรมวงศานุวงศ์ได้แก่ โครงการราชทัณฑ์ปันสุข และโครงการฟันเทียม รากฟันเทียมเฉลิมพระเกียรติ ประเด็นที่ 2 โรงพยาบาลในเขตกทม 50 เขต 50 โรงพยาบาลและปริมณฑล ประเด็นที่ 3 สุขภาพจิต ยาเสพติด เน้นการพัฒนาให้เข้าถึงบริการด้านสุขภาพจิต พัฒนาระบบบริการ โดยโรงพยาบาลทั่วไปทุกแห่งจะมีหอผู้ป่วยจิตเวชและยาเสพติด และจะมีมินิธัญรักษ์ดูแลผู้ป่วยจิตเวชและยาเสพติดครบวงจรในทุกจังหวัด ประเด็นที่ 4 มะเร็งครบวงจร เน้นตั้งแต่การป้องกันคัดกรองรักษา และการดูแลผู้ป่วยมะเร็ง ซึ่งขณะนี้ได้มีการรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก HPV วัคซีนในระดับทั้งประเทศ ประเด็นที่ 5 การสร้างขวัญกำลังใจบุคลากร ให้ความสำคัญกับโอกาสและความก้าวหน้าในวิชาชีพ การลาศึกษาต่อในหลักสูตรสำคัญ โดยได้รับค่าตอบแทนและพิจารณาความดีความชอบ ประเด็นที่ 6 การแพทย์ปฐมภูมิ เน้นการพัฒนาระบบการนัดหมายออนไลน์ การตรวจและพบแพทย์ที่สะดวกรวดเร็ว และประชาชนเข้าถึงบริการได้ง่ายผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ประเด็นที่ 7 สาธารณสุขชายแดนและพื้นที่เฉพาะ ประเด็นที่ 8 สถานชีวาภิบาล เน้นการพัฒนาระบบและการจัดการดูแลผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยระยะท้าย ในส่วนของที่บ้านและสถานชีวาภิบาลในชุมชน ซึ่งจังหวัดอุทัยธานีมีเป้าหมายการจัดตั้งสถานชีวาภิบาลในชุมชน ในระดับจังหวัดที่วัดท่าซุงอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี ประเด็นที่ 9 การพัฒนารพช.แม่ข่าย เน้นพัฒนาศักยภาพของรพช.ให้สามารถตรวจรักษาโรคที่ซับซ้อนได้มากขึ้น ระบบส่งต่อที่รวดเร็ว เพื่อลดการรอคอย ประเด็นที่ 10 ดิจิทัลสุขภาพ อำนวยความสะดวกแก่ผู้รับบริการด้วยบัตรประชาชนใบเดียว และพัฒนาโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลอัจฉริยะ ประเด็นที่ 11 การส่งเสริมการมีบุตร เป็นประเด็นหลักสำคัญของทั้งประเทศ เนื่องจากโครงสร้างอายุประชากรประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ และมีอัตราการเกิดลดลงอย่างต่อเนื่อง กระทรวงสาธารณสุขจึงมีนโยบายในการยกระดับสถานบริการและสิทธิประโยชน์ในการจัดบริการส่งเสริมการมีบุตร ทั้งการพัฒนาศักยภาพบุคลากร การพัฒนาระบบบริการ โดยจัดบริการคลินิกส่งเสริมการมีบุตรในทุกโรงพยาบาล ประเด็นที่ 12 เศรษฐกิจสุขภาพ เป็นการส่งเสริมผลิตภัณฑ์และบริการสุขภาพของชุมชน ให้สามารถสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน เป็นการสร้างงาน สร้างอาชีพ ผ่านการให้บริการด้านสุขภาพ เช่น แพทย์แผนไทย ผู้ดูแลผู้สูงอายุ ร้านอาหารมีเมนูชูสุขภาพ เป็นต้น ในส่วนของประเด็นที่ 13 นั้น นักท่องเที่ยวปลอดภัย เน้นการยกระดับความปลอดภัยด้านอาหาร สถานที่ ผู้ให้บริการเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามา เป็นการสร้างรายได้ให้กับพื้นที่สำหรับอุทัยธานีจะเน้นเรื่องอาหารปลอดภัย และอาหารริมบาทวิถี ในส่วนของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุทัยธานี เรามียุทธศาสตร์การดำเนินงานที่สำคัญ ที่ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายและแก้ไขปัญหาในพื้นที่ ประจำปีงบประมาณ 2567 คือ PINS Pro Plus เป็นการดูแลประชาชนผ่านระบบบริการสุขภาพ ซึ่งมีความหมายดังนี้ P Promotion สอดรับกับนโยบายของเขตสุขภาพที่ 3 ใน 2 ประเด็นคือ Health Literacy และ Maternal and Child Health ในส่วนของจังหวัดอุทัยธานียังมีปัญหาเกี่ยวกับการฝากครรภ์คุณภาพ ยังคงต่ำกว่าเกณฑ์เป้าหมาย ประกอบกับนโยบายหลักสำคัญคือการส่งเสริมการมีบุตร การขับเคลื่อนประเด็น Maternal and Child จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเน้นย้ำและดำเนินการอย่างต่อเนื่อง I Information Technology ปีนี้กระทรวงสาธารณสุขเน้นเรื่องเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อปรับปรุงทั้งระบบบริการและข้อมูลข่าวสาร ให้ประชาชนเข้าถึงระบบบริการได้สะดวกรวดเร็ว และครอบคลุมมากขึ้น ลดระยะเวลารอคอยในสถานบริการ ซึ่งเป้าหมายในการขับเคลื่อนที่สำคัญคือ Smart Hospital โรงพยาบาลอัจฉริยะที่ต้องดำเนินการในทุกโรงพยาบาล N NCD ในกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ยังคงเป็นปัญหาสำคัญในพื้นที่ทั้ง DM Hypertension และ CKD จึงเน้นย้ำการดำเนินงานใน 3 กลุ่มโรคหลักนี้ ซึ่งเชื่อมต่อไปถึง service ถัดไป S Service สำหรับด้านบริการระบบบริการเราพุ่งเป้าไปที่ 5 กลุ่มโรคที่เป็นปัญหาสำคัญ และต้องพัฒนาของจังหวัดได้แก่สุขภาพจิตยาเสพติด Stroke STEMI Sepsis และ Cancer ซึ่งประเด็นนี้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงและเขตสุขภาพที่ 3 โดยเฉพาะในส่วนของสุขภาพจิตยาเสพติด ที่มุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาสุขภาพจิต โดยมีนโยบายให้มีแผนกจิตเวชในทุกโรงพยาบาล มีหอผู้ป่วยสุขภาพจิตและยาเสพติดในโรงพยาบาลทั่วไป มีมินิธัญรักษ์ในภาพจังหวัด โดยมีการดำเนินการที่โรงพยาบาลหนองฉาง ในส่วนของ 3S Stroke STEMI Sepsis และ Cancer นั้นมีระบบบริการใน 2 กลุ่ม ก็คือกลุ่มแรกเป็นการ screening เพื่อ Early Detection กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มที่เข้าสู่เป้าหมายของการรักษา จึงเป็นที่มาของ PINS Pro Plus ปีนี้นะครับ ส่วน Pro หมายถึง Proactive คือเน้นการทำงานเชิงรุกมากขึ้น เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจ ตัดสินใจและปฏิบัติหรือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพของตนเอง เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ส่วน Plus คือธรรมาภิบาล เป็นการบริหารจัดการการทำงาน ให้ใช้หลักธรรมาภิบาล เน้นการทำงานด้วยหัวใจทำงานเป็นทีม เชื่อมโยงบูรณาการกัน เป็นแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานของสาธารณสุขในพื้นที่ ถึงแม้ว่าบุคลากรหลายท่านในที่นี้จะถ่ายโอนไปอยู่กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เราจะยังคงร่วมมือเป็นทีมเดียวกัน เพื่อดูแลชาวอุทัยธานีให้สุขภาพดี มีความสุขยิ่งขึ้นไป ขอบคุณครับ